กินที่กินคว้างไทยชุ่มเนี่ย
อ้าวเขานี่ นี่นี่เนี่ยมีแค่สองลูกนั่นแหละ
แซ่บ
ฮะ
แซ่บเลย
แซ่บหลีบ่บ้างนะแม่ชิมดูแม่ชิมแม่ชิมแม่ชิมดู
สไปซ์สไปซ์พอๆกันเลยสองลูกเนี่ย
โอ้แซ่บเลยหนุ่ยอ่ะเว้ยจะชิมไหมหนุ่ยอ่ะแซ่บเลย
ลูกมันจิ้มละกันจิ้มละ
เออแซ่บแซ่บแซ่บ
ลูกไหนมีเนื้อสองอันเนี่ย
ฟิลิปฟิลิปแม่ชิมแม่ชิม
เอาแอมดิ
แม่ลองชิมนะ
เอาพี่เอให้พี่เอกินมากให้พี่เอ
ลองชิมนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็มาลอยเพราะว่าคนน้อยแต่มันความมันในดอกคนมันก็เลย
กินมาก
บ่กันจองแล้วจะเข้านวัดใดส่งกันจองวันที่สามใด
บุคืน
หนึ่ง
โอ้จ้าคนนั้น
สองสาม
อืมขาลงได้กันจองวันที่สาม
เขาไม่อยู่สักคนเดี๋ยวนี้ไปอยู่สัก
ก็จะนับแต่มันก็กินไปคือ
บางกะปิ
เฮ็ดงานยังไง
แซ่บบ่
ทางใต้เดอะมอลล์บางกะปิเฮ็ดงานยิบพาเลยมองกันอยู่หั้นนะเอ้ยของ
แซ่บ
หกนี่
กินน้ำมะพร้าว
หกหน่วยท้องปองแล้วนี่
พี่ลิฟกินน้ำมะพร้าวห้าหน่อยหกหน่อยแซ่บบ่
ท้องท้องปองแล้ว
กินสาใจเลยใช่ไหมอยากกินน้ำมะพร้าวตั้งแต่มาจากนอร์เวย์แล้วแหละเป็นไงเออ พี่เอผ่าให้กินจน
หนึ่งสองสาม
พี่เอผ่าให้กินไป
หนึ่งสอง
แซงหนึ่ง
หกหน่วย
สามสี่ห้าหกหกตัว
หกหน่อย
อันนี้คัดที่เจ็ดอันนี้คัดที่แปด
มันก็สิโหใช่เนาะ
เอ้ยลูกลูก
ลูกไอตัว
มันสิโหใช่เนาะ
แต่มันแสบหลี น้ำมะพร้าวเนี่ยแสบอยู่อ่ะวันอันไหนมีลูกแห้งนี่ขอพันเหรอ
แม่ อันนี้เป็นกอง
อะไร
เงินกันล่นเปียกแล้ว
เออ น้ำมะพร้าวหวานมาก พี่ลิปแม่จะเอาช้อนมาควักกินเนื้อมันอยู่ พี่ลิปพี่ลิปแม่สิกินเนื้อมันเช้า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 มันสีสกปรกโอ้หมอยา
ได้กินเนื้อแค่ลูกเดียวลูกสองลูกวะลูกเดียวอ่ะ
อืม อืม
อืมพอดีถ้ามันเป็นเนื้อมันคือสิคักเนาะ
ขอบคุณได้กินมะพร้าวน้ำมะพร้าวอ่อนวันนี้อร่อยมาก
อันนี้ แม่
หื
อันนี้น่ะมันใสกว่า
เออ เดี๋ยวว่าหลังให้แก่ก่อนเดี๋ยวมาบ้าน
หม้อน้ำมะพร้าว
แม่ดูนะแม่
พี่เออีก
อันนี้เป็น
หม้อน้ำ
มาบ้านพี่
แม่
มะพร้าว
เออีกนะ
แม่เลือกทำเพลงเลือกทำเพลง
เฮ้ยเห็นที่ไหนล่ะทำเพลง
อืม
ต้องต้องแตะในรู
เออ
เออเออเฮ้ยเราย่องอ่ะเธอเธอจู่ท้องที่แปะนะเออ
นี่ เนี่ยเว้ย นี่เขาว่าวัยสี่สิบขึ้น ต้องกินน้ำมะพร้าวอย่างน้อย วันละลูกน้ำมะพร้าวมีประโยชน์ฮอร์โมนช่วยปรับฮอร์โมนผู้หญิงเขาว่างั้นนะ
แม่
อืม
แม่ แม่ แม่ท้องแตกแตกแล้ว
อืม
แม่
โอ้
แม่ท้องแตกแล้ว
ย่างกันแล้ว
เหรอ
ว่าตกขึ้นมาได้เขาปิดหรอว่า
ก็แตกเลย
สมุทรปราการระยองนะเขาปิดหรอว่า
นะเว้ย
เขาพี่แล้วเหรอยังนะ
เว้ยเว้ย